เยอะไหมคะ
อย่างผมเนี่ยผมเอาแน่
อ่าเกริ่นได้ไหมคะมีเรื่องอะไรบ้าง
ก็มีเรื่องสีกาด้วยไง
อ๋อที่อาจารย์อุทิศบอกนี่แหละเออ
แล้วผมอยากจะฝากเตือนคณะสงฆ์นะครับ โดยหลักเนี่ย เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดท่านต้องลงมาดูเรื่องนี้ด้วยนะครับ ท่านอย่าเฉย
อืม
คือผมก็มองอยู่และเราก็ไม่อยากที่จะไปตำหนิติเตียนสำนักพุทธควรจะมาดูด้วย
ค่ะ
อย่าให้มูลนิธิลงมือ
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องควบคู่ผมอยากจะถามว่า สำนักพุทธกับคณะสงฆ์จะเป็นพระเอกหรือให้ตำรวจเป็นพระเอกคิดเอง กันแล้วกัน
ผมพูดตรงๆนะคือเขา ภาพลักษณ์เขากับคณะสงฆ์ไม่ดี
อืม
อันนี้ผมพูดแบบตรงๆเลย
ค่ะ
เพราะว่า ถ้าพูดว่าเปลี่ยนสองร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนี่คือข้อพิพาทหลักกับคณะสงฆ์ในตำบลนั้นบังเอิญบ้านผมเนี่ยอยู่ลำลูกกาคลองห้าเขาอยู่คลองสิบแล้วพวกตำบลพวกอะไรผมก็สอนมหาจุฬาพูดตรงๆนะเนาะพวกพระลูกศิษย์มาเรียนกับผมทั้งนั้นยันเจ้าจังหวัดคือหลวงพ่อเปียก
อ่า ค่ะ
ตอนนี้บังเอิญเปลี่ยนเจ้าจังหวัดไง
ค่ะ
แล้วเรื่องของเขานี่มันเป็นเรื่องจนถึงมหาเถรสมาคมเขาเคยถูกร้องเรียนระดับตำบลตามปกตินะครับร้องเรียนจนถึงมส
อืม
เกี่ยวกับหนึ่งร้อยห้าสิบข้อ
อืม
อันนั้นถ้าถามผมผมว่าพี่เปียกก็รู้มันหนักกว่ามันหนักยิ่งกว่าปาราชิกข้อสองนะ
อ่า
อันนั้นนะแต่นั้นก็คือแคล้วคลาดออกมาได้ว่างั้นเถอะนะแต่มารอบเนี้ยผมบอกเลยเจอ
ค่ะ
ระดับแม่ทัพของพระเจ้าอโศก ลายเนี้ยกิตติศัพท์ในวงการเนี่ยพวกลัทธิสมีทุศีนอกรีดนี่กลัวที่สุดที่ถ้าจะรบกับพี่เปียก
ค่ะ อะไรนี้ก็คือพี่เปียกของเรานี่เองใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับแล้วมีมหาหมีอีกมหาหมีนี่คือสองแม่ทัพนี่อย่าพูดง่ายๆว่าไปปรากฏตัววัดไหนเนี่ยพวกนอกรีดหนีเลยคือหมายถึงหลบไม่ให้เจอตัว
ค่ะ คือจำได้นะว่าอาจารย์พ่อของเราเนี่ยบอกว่ากรณีของสมีจอร์จพระอลงกตเนี่ย
ครับ
เคยทำนายไว้ว่าเดี๋ยวจะต้อง
ไม่เกินเดือนหนึ่ง
ไม่เกินเดือนหนึ่งปรากฏแค่ประมาณอาทิตย์กว่าๆเอออาทิตย์กว่าๆ
ครับแต่แต่แค่เจ็ดวัน เจ็ดวันครับ ครับ
แต่อันเนี้ยตอนแรกเนี่ยอาจารย์อุทิศบอกว่า
เดือนหนึ่ง
ตุลาเนี่ยตุลาเนี่ยรู้เรื่อง
แต่พอเห็นว่าลบกันกับท่านทนายอนันต์ชัยนะต้องล่นเวลาลงแล้ว
ให้เวลา
เขาเรียกว่าระยะเวลาผลิตภัณฑ์จากผลิตจงสู่การผลิตเนี่ยมันสั้นลงแล้วไทม์ไลน์จากเดิมเดือนหนึ่งผมคิดว่าเอาสักปักหนึ่งก็พอ
ปักหนึ่งสิบห้าวัน
ปักหนึ่งคือสิบห้าวัน
นี่นี่แสดงว่ายังเข้าใจอยู่ปักหนึ่งคือสิบห้าวัน
ครับถูกต้องครับเพราะว่าเพราะว่าผมเชื่อว่าคนอย่างท่านอนันตชัยในวงการรู้กันพระพรหมวชิโรดมที่คุ้นเคยกับผมนวัดโมลีบอกเลยถ้าคนคนนี้ไปปักปรากฏตัวที่ไหนนะถ้าถ้าพระปกตินี่จะชอบ
เออ
แต่ถ้าพวก นอกรีดเพ่นกระเจิงเรียกว่าเจอทั้งท่านอนันต์ชัยไม่พอนะเจอท่านรองเต่าอีก
อ่า เออค่ะ
โอ้โหเจอสองเจอมหาหมีอีกทั้งหมีทั้งเต่าทั้งพี่เปียกโอ้โหถ้าถามผมนะวันนี้วันนี้คอยดูครับที่ว่าจะแถลงข่าวบ่ายสามนะเจ้าอะไรมาแถลง
เออ เออแต่อันนี้เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมเราก็ต้องรอฟัง
ครับอ่าอันใช่ครับใช่ใช่คือเดี๋ยวไปพูดไปเดี๋ยวจะบอกไปลุกให้เขาอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวแบบไปเขียนบทไม่ดี
ว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ เออ เออเราก็ต้องรอ
แต่ผมว่าชาวบ้านไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้นะ
ค่ะ
ชาววัดชาวบ้านสนใจเรื่อง มีมีปีปีสับใหม่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีอันนี้เราเลือกผู้ต้องพูดเรื่องใหญ่
อ๋อ
ว่าเรื่องของเงินว่าเป็นยังไงบ้างนะคะแต่ถ้าพูดถึงว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่เปียกก็มารวมกับรองเต่ามารวมกับมหาหมีเห็นว่าพี่เปียกจะไปกองปราบเองด้วย
ครับ
วันศุกร์ครับมันจะมีเรื่องที่จะต้องให้ตรวจสอบหนึ่ง สอง สามอีกตามที่เป็นข่าว
อืม
ไม่ใช่แค่เรื่องเงินตรงนี้อันเดียว
ยังมีอีกหลายประเด็น
มี
เยอะไหมคะ
อย่างผมเนี่ยผมเอาแน่
อ่าเกริ่นได้ไหมคะมีเรื่องอะไรบ้าง
ก็มีเรื่องสีกาด้วยไง
อ่าที่อาจารย์อุทิศบอกนี่แหละเออ
แล้วผมอยากจะฝากเตือนคณะสงฆ์นะครับ โดยหลักเนี่ย เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดท่านต้องลงมาดูเรื่องนี้ด้วยนะครับ ท่านอย่าเฉย
อืม
คือผมก็มองอยู่และเราก็ไม่อยากที่จะไปตำหนิติเตียนสำนักพุทธควรจะมาดูด้วย
ค่ะ
อย่าให้มูลนิธิลงมือ
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องควบคู่ผมอยากจะถามว่า สำนักพุทธกับคณะสงฆ์จะเป็นพระเอกหรือให้ตำรวจเป็นพระเอกคิดเอง กันแล้วกัน
เราก็รอดูอยู่หลายเคสด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ในช่วงที่ผ่านมานะคะว่า action สำนักพุทธจะเป็นอย่างไรบ้างซึ่งก็เป็นคำถามของ
ครับ
คนไทย
อยากให้พี่อุทิศพูดที่ผมพูดนี่พี่ว่ายังไงฮะ
สังคมไทย เออ
คืออันนี้ตอบแบบหลักวิชาการ
ค่ะ
อย่าง ปัญหาของคณะสงฆ์เนี่ยถ้าเราไปถามผอ.อินทพรที่ท่านเป็นเบอร์หนึ่งสำนักพุทธท่านก็จะบอกว่าท่านมีหน้าที่แค่สนองงาน
ค่ะ
หรือจะถามเพื่อนผมที่เพื่อนรุ่นน้องนะบุญเชิดกิติธรางกูลอย่างนี้ที่เขาเป็นรองเบอร์หนึ่งบุญเชิดประโยคเก้าเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เขาก็เป็นแค่สนองงาน
อืม
อ้าวพอทีนี้ผมก็ไปถามเพื่อนผมที่อยู่ในมสมาเดรสมาคมอาจจะค่อนเลยนะนะแต่ขอไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวจะพาดพิงเดี๋ยวทีหลังจะไปคุยอะไรไม่ยอมบอกข้อมูลนะ <laughs> ครับเท่าที่ถามดูท่านก็บอกว่า ท่านก็มีทุกอย่างหมดแล้วคือพระนี่ต้องให้สังคมเข้าใจพระก่อนนะครับว่าหนึ่งคือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดหลักกันที่หนึ่งของท่านคือวินัยสองคือกฎหมายคำสั่งมติระเบียบที่ผมว่าพี่เปียกรู้อยู่แล้วนี่คืออันที่สองแต่พระอยู่อีกอันที่สามคือจารีตประเพณี
อืม
อันที่สามเช่นอย่างกรณีของวัดคลองสิบเนี่ยมันเป็นเรื่องของโลกวัชชะ
อืม
เรื่องโลกวัชชะถ้าถามว่าสังคมไม่ค่อยสนใจเรื่องเงินเท่าไหร่หรอกตอนนี้สังคมสนใจแค่ศัพท์ราชบัณฑิตศัพท์ใหม่มิมิปิปิ
<laughs> อันนี้ศัพท์ราชบัณฑิต
ศัพท์ใหม่ครับราชบัณฑิตคงต้องนิยามแล้วไอ้มิมิต่างจากมาม้ายังไงปิปิต่างจากปาป้ายังไง
เออ
แล้วสำคัญมันมีรูปประกอบด้วยนะไอ้ลำพังไอ้นี่ไม่เท่าไหร่ผมเห็นพยูนนิวลง
ค่ะ คลิปมาเหรอ
โอ้โหพยูนนิวเนี่ยลงเยอะอย่าว่าแต่พยูนนิวนะตอนนี้ทั่ว ติ๊กต็อก เลย เยอะเลย
ไม่แต่แต่คลิปต่างๆอะถ้าเกิดมองแบบให้ความเป็นธรรมนะอาจารย์ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดไปกับลูกศิษย์น่ะลูกศิษย์ที่สนิทน่ะแล้วก็ไปกันเป็นหมู่คณะไม่ได้ไปกันสองคนเนี่ย
อ่ะทีเนี้ยทีเนี้ยคือสังคมมองอย่างนี้แต่มหาเถรสมาคมท่านประชุมเมื่อกรกฎาคมท่านออกมติออกมาเลยมติอันเนี้ยเจ้าอาวาสเป็นต้นไปในควรจะทราบนะ
ผิดไหม อืม
บางทีเจ้าอาวาสจะไม่ค่อยทราบมตินี้แล้วไม่รู้ว่ามันรุนแรงมติเนี้ยคนที่โดนผลกระทบคนแรกคืออดีตเจ้าคุณก็เพื่อนรุ่นพี่ผมเองพี่ยิ้มน้องของพี่แย้มชื่อเจ้าคุณเทพปรเมธี
อืม
แรกๆท่านบอกลองเต่านะไม่สึกไม่สึกอาตมาไม่สึกอาตมาแค่มีภาพนั่งเจ้าแจ๊กับสีกากอบ สังฆาทิเศษ
อ่า
ท่านก็จะไปแค่วุฒานวิธีอยู่กรรมปริวาสกรรมสิบห้าวันท่านก็ clean and clear อ้าวมติมหาเถรสมาคมอันเนี้ยที่ผมจะบอกว่ามันเข้าทางคนอย่างพี่เปียกเข้าทางคนอย่างมหาหมีเป็นต้นหรือว่ารองเต่าเพราะมตินี้บอกเลยว่าถ้าพระแค่สังฆาทิเศษแค่ไปจีบผู้หญิงหรือมีอะไรสักอย่างที่ภาพอย่างนี้ที่เห็นเนี่ยมันส่อไปในแววอะไรนะครับมองมาในตาหวานฉ่ำเป็นต้นอะไรพวกนี้นะนะก็คงอยู่ยาก
อืม
ตัวนี้นะก็หนึ่งหนึ่งนะหนึ่งก่อนนะบทลงโทษคือพอมีโลกวัชชะสมมติเนี่ยมีร้องเป็นตัวเป็นตนด้วยนะวันศุกร์เขาจะไปร้องอย่างนั้นอย่างนี้ผมเชื่อว่าพี่เปียกไม่ละไว้หรอกประเด็นเนี้ย
ค่ะ อืม
เพราะพี่เปียกนี่เขาเรียกว่าทหารเอกพระเจ้าอโศกไง ตายแน่ตัดคอดูนะครับสิ่งที่หนึ่งคือคณะสงฆ์ก็ต้องพิจารณาอยู่เฉยไม่ได้แล้วไงเมื่อกี้พี่เปียกถามไงเอาทำบันตำบลอยู่เฉยจังหวัดอยู่เฉยผมถามไปทางจังหวัดแล้วจังหวัดบอกจังหวัดมาตรวจที่นี่ตรวจบัญชีทุกสี่เดือน
ค่ะ
ไม่พบอะไรมีปัญหาก็จำได้ไหมตอนท่านอลงกฎผมก็ถามไปตำบลที่นั่นถามเพื่อนผมจังหวัดพระธรรมวชิรสุนทรก็บอกว่าคณะสงฆ์ตรวจบัญชี
อืม อืม
ตรวจแล้วไม่พบอะไรผิดปกติขนาดดรมหานิยมยังบุกไปเลยว่าไม่มีอะไรผิดปกติถูกต้อง
อืมอืม
แล้วผลเป็นยังไงครับพอผมให้ความเห็นแย้งออกมาอ้าว มาทัวร์มาลงผมมาด่าผมหาว่าผมอคติกับท่านอลงกฎอะไรงั้นงี้นี่ผมว่าตามหลักการนะ
ค่ะ
นั่นเพราะฉะนั้นหลักการอันนี้ตามที่พี่เปียกว่า
ค่ะก็คือหลักการอืม
สติสตัง มาด้วยสตังมาอย่างเดียวก็น่ากลัวแล้วนะถ้าที่ฟังดูเนี่ยที่น้องเขายื่นนะนะเจอ
ค่ะ
คือ
สติอีก
คือคืออย่างนี้ครับ
อืม
ในมูลที่ทนายกองทัพธรรมเนี่ย เราก็จะมีผู้ทรงพระวินัย
ค่ะ
ก็คือมหาหมี
ค่ะ
ก็คือเป็นนักกฎหมายทั้งทั้งนักกฎหมายทางโลกทั้งนักกฎหมายทางธรรม ในการที่จะวินิจฉัย
อืม
แต่เรายังไม่ได้ใช้กฎหมายทางธรรมนะตอนนี้
อืมอันนี้แค่ทางโลก
เราใช้กฎ โลกผมคนเดียว
เออ
มหาหมีนี่ยัง
ค่ะ
ยังไม่ได้ขับเคลื่อนแต่เราคุยกันอยู่
อ๋อแสดงว่าจะต้องมี part ของมหาหมีอีก
ครับเพราะว่า สมัยพุทธเจ้าเนี่ยมี มีผู้ทรงพระวินัยเหมือนกันคือพระอุบาลี
อ่า
ใช่ไหมในมูลนิธิก็มีมหาหมี
ค่ะ อืม
แต่ว่าเรื่องทรงพระวินัยที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยผมยังไม่ได้ทำแต่ผมขออยากก็ฝากไป
ค่ะ ค่ะ
ว่า ท่านอย่านิ่งเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ผู้ทรงพระวินัยมหาหมี
อืม
เดินขับเคลื่อนมาแล้วเดี๋ยวเขาข้อกฎหมายเขาเยอะ
อืม
พระธรรมวินัยเขาเยอะมากเขารู้ผมไม่รู้หรอกเขาจะรู้เยอะกว่าผม